สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะ ทางร้านนะคะ รับชำระเงินทางธนาคาร Wallet แล้วก็มีแบบปลายทางด้วยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจแบบไหนตามวิดีโอนะ สามารถแคปภาพจากวิดีโอนะคะ มาสอบถามสั่งซื้อได้ทางไลน์ค่ะ ตรงนี้จะเป็น ID line นะ ก็มี4ไลน์ให้เลือกนะคะสำหรับใครค่ะที่ไม่สะดวกทางไลน์นะคะ ทักมาได้นะที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ เดี๋ยวเพจ Facebook อันนี้เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้นะ สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากติดตามรูปสินค้าคร่าวๆนะคะ เข้าไปติดตามได้ที่ IG:y.squishy ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบช่องทางการติดต่อ ใครมองเห็นแบบนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะ คลิกดูได้เลยค่ะ เริ่มที่แบบแรกนะ จะเป็นสกุชชี่ราคาชิ้นละ 5 บาทนะคะ ก็ล็อตนี้มาใหม่เยอะมากเลยนะคะ เริ่มที่ลายแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซาลาเปาฮะเก๋ามาร์ชเมลโล่นะคะ แบบแรกก็เป็นมาร์ชเมลโล่อันนี้นะ จะมีหลายหน้านะคะ จะเป็นแบบหน้าเต้าหู้แบบนี้ ราคา 5 บาทเท่านั้น ไซส์จะใหญ่กว่ามินิเล็กน้อยด้วยนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ แล้วก็นุ่ม slow อันนี้คุ้มค่ามากนะ มีหลายหน้าด้วยนะคะ ก็หน้าตาคล้ายๆกันนะ อันนี้ราคาชิ้นละ 5 บาทแบบแรกนะคะมาร์ชเมลโล่ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบซาลาเปา 5 บาทเหมือนกันนะ อันนี้ก็นุ่ม slow แล้วก็ไซส์จะใหญ่กว่ามินิเล็กน้อยเหมือนกันนะคะ 5 บาท ตรงนี้เป็นฮะเก๋านะคะ นี่นะก็ทั้งซาลาเปาฮะเก๋าแล้วก็มาร์ชเมลโล่นะคะ เนื้อจะเหมือนกันเลยไซส์ก็พอๆกันด้วยนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะ ก็แล้วแต่ว่าจะชอบลายไหนนะคะ คุ้มค่าทุกแบบราคาชิ้นละ 5 บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น mini bun อีโมจินะคะ ก็ตัวนี้จะมีหลายหน้าเลยนะ เป็นพวกหน้าอีโมจินะคะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ไซส์มินินะคะ แล้วก็ตัวนี้นิ่มมากนะคะ slow แล้วก็อันนี้น่ารักด้วย เป็นลายแบบอีโมจินะคะ 5 บาท อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแมวสีขาวนะคะ ก็ตัวนี้มาใหม่นะ ก็จะเป็นสกุชชี่แบบนุ่มๆนะคะ ไซส์ตัวนี้ไซส์จะเป็นประมาณไซส์กลางเลยนะ ราคาชิ้นละ 5 บาทนะคะ เป็นน้องแมวสีขาวนะคะ มีหลายหน้าเลยนะ จะเป็นแบบหน้าตลกประมาณนี้นะคะ หัวเห็ดมินินะคะ ก็ตัวนี้มีหลายหน้าเหมือนกัน แล้วก็มีหลายสีเลยนะคะ จะเป็นสีแบบมินินะคะ ชมพูเข้ม ชมพูอ่อน เหลือง เขียวนะคะ สีฟ้า น้ำตาลนะคะ ก็เป็นสีประมาณนี้เลย สนใจสีไหนระบุมาได้นะคะ นุ่ม slow ค่ะ ก็เป็นหัวเห็ดมินิ อันนี้ราคา 5 บาทนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น 5 บาทเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะคละแบบไปนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเหลือชิ้น 2 ชิ้นนะคะ ก็เป็นราคาพิเศษเลย มีเป็นขนมปังอันนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบแอปเปิลอันนี้ ปังหน้าแมวนะคะ ก็อันนี้เป็นสีแบบสกุชชี่มินิเหมือนกัน มีสีตามนี้เลยนะคะ หน้าตาก็จะมีหลายหน้าด้วยนะ นุ่ม slow ค่ะ 5 บาท ซาลาเปาแบบ 5 บาทนะคะ อันนี้จะมีเป็นแบบตำหนิเล็กน้อยนะ แล้วก็ตรง 5 บาทอันนี้นะคะ จะมีเป็นแบบอื่นๆด้วยนะคะ ที่จะมีไม่เยอะนะคะ อันนี้ก็ถ้าอยากได้แบบนี้ก็สามารถให้คละไปได้เหมือนกันนะคะ ด้านบนอันนี้นะคะ จะเป็น choc ball มินินะ ตัวนี้ก็มีสีตามนี้เลยนะคะ มีซอสนะคะ ช็อกโกแลตราด แล้วก็มีท็อปปิ้งโรยด้านบนด้วยนะคะ นิ่ม slow เหมือนเดิมเลยนะคะ เนื้อดีมากๆนี่นะ สีก็ตามนี้เลยนะคะ ราคาชิ้นละ 5 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นสกุชี่ราคาพิเศษนะคะ ก็จะเป็นราคาชิ้นละ 7 บาทนะคะ สกุชี่ราคาพิเศษคือสกุชี่ที่มีตำหนิเล็กน้อยมาจากโรงงานนะคะ เลยมาขายให้ในราคาพิเศษนะ ก็อันนี้นะคะ ใครที่จะสั่งแบบราคาพิเศษนะคะ ให้ระบุมาด้วยนะ ก็จะเป็นแบบอีกราคาหนึ่งกับสกุชี่ปกตินะคะ เริ่มที่แบบแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโลซานิโอราคาพิเศษนะคะตำหนิอันนี้มากน้อยแต่ละชิ้นไม่เท่ากันเลยนะคะ ก็จะคลาไปให้นะ ไม่สามารถระบุได้นะคะว่าจะมีตำหนิประมาณไหนนะคะ อันนี้ก็จะมีหลายหน้าหลายสีเลยนะคะ ใครอยากได้สีไหนหน้าตาไหนนะคะ ระบุมาได้เลยนะ ราคา 7 บาทนะคะ ไซส์ใหญ่จัมโบ้แล้วก็เนื้อดีนุ่ม slow เหมือนเดิมเลยนะคะ 7 บาทเท่านั้นนะ เป็นสกุชี่ราคาพิเศษโลซานิโอค่ะ ชิ้นใหญ่มากๆนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นสกุชี่ราคาพิเศษเหมือนกันนะคะ จะเป็น medium bun นะคะ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะ มีหลายหน้าตาให้เลือกนะคะ เป็นหน้าตาหน้าตลกประมาณนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 7 บาท สกุชี่ราคาพิเศษ 7 บาทแบบต่อมานะคะ จะเป็น jumbo bun นะคะ ก็มีหลายแบบเลย มีทั้งหน้าอีโมจิ jumbo bun เหลืองนะคะ bun ขาวก็มีอันนี้เป็นแบบ head bun แพนด้านะคะ ก็จะให้ดูหลาย ๆ แบบนะคะ ตอนนี้ก็จะแตกต่างมากน้อยกันไปนะคะ ราคาชิ้นละ 7 บาทนะ ไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์จัมโบ้อันนี้ก็ราคา 7 บาทเท่านั้นค่ะ นุ่ม slow นะคะ สนใจแคปภาพไปได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยจัมโบ้ราคาพิเศษนะคะ ก็ตัวนี้นะตำหนิอันนี้จะค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะคะ ให้ดูประมาณนี้นะ ราคาชิ้นละ 7 บาทเหมือนกันค่ะ ไซส์ใหญ่แล้วก็นุ่ม slow นะคะ โดนัทคิตตี้ราคาพิเศษค่ะ มีท็อปปิ้งโรยด้านบนนะคะ ก็อันนี้จะมีสีเหลืองตัวนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นสีชมพูเข้มด้วยนะ เต่าจัมโบ้ราคาพิเศษค่ะ ก็อันนี้ตำหนิก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะคะ สีนะคะมีสีฟ้านะคะ สีเหลืองแล้วก็เป็นสีเขียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ มีสีชมพูด้วยก็อันนี้มีครบทุกสีเลยนะคะ เป็นเต่าไซส์จัมโบ้นะ เป็นราคาพิเศษนะคะ ราคาชิ้นละ 7 บาทค่ะ นุ่ม slow มากๆ แล้วก็ไซส์ใหญ่นะ คุ้มค่ามากนะคะ 7 บาท โมนีโมนีนะคะ ก็ตัวนี้ไม่ได้มานานมากนะคะ ราคาอันนี้ 10 บาทนะ ก็จะมีหลายสีให้เลือกเลยนะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ ลายไหนสามารถระบุมาได้นะคะ ก็ตัวโมนีโมนีนะอันนี้จะเป็นตัวแบบนิ่มๆยืดๆนะคะ เล่นนานๆก็จะแบบนิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ยืดได้เล็กน้อยนะคะ ราคา 10 บาทนะ สลามกากเพชรสีเหลืองนะคะ อันนี้เหลือกระปุกสุดท้ายแล้ว 10 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นสกุชี่ราคาชิ้นละ 10 บาทนะคะ เท่ากันทุกแบบเลยนะ แบบแรกนะคะก็จะเป็นแบบครัวซองนะคะ อันนี้มาใหม่นะ เหมือนของจริงมาก เหมือนขนมปังครัวซองจริงมากๆนะคะ แล้วก็ตัวสกุชี่นะเนื้อ soft นุ่มนะคะ slow ด้วย ราคา 10 บาทนะคะ ไซส์ตัวนี้จะเป็นไซส์ประมาณนี้ค่ะ โดนัทมิกกี้เมาส์นะคะ 10 บาทเหมือนกันนะ อันนี้ผิวนะคะจะเป็นผิวมุกด้วยนะคะ ตัวฮีโร่นะคะ อันนี้นะล็อตนี้นะคะ มีทั้งหมด 6 แบบครบเลยนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดู 3 แบบแรกอันนี้กันก่อนนะคะ ใครสนใจลายไหนนะ แคปภาพมาได้เลยนะคะ อันนี้เป็นลายแรกนะคะ ลายต่อมาจะเป็นตัวนี้ นี่นะคะ แล้วก็ลายต่อมาอันนี้ ก็สุดท้ายก็จะเป็นลายนี้ค่ะ อันนี้น่ารักทุกลายเลยนะคะ แล้วแต่ว่าจะชอบลายตัวการ์ตูนตัวไหนนะคะ เป็นตัวฮีโร่นะ แล้วก็นุ่ม slow นะคะ เนื้อสกุชี่นี้จะเป็นเนื้อแบบเป็นผิวมันๆนะคะ ราคาชิ้นละ 10 บาทนะ โล่บอลโลกนะคะ ก็อันนี้จะเป็นรูปโลกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีลายตรงนี้ด้วยนะ เป็นตัวกลมๆนะคะ แล้วก็นิ่มมากๆ slow ด้วยค่ะ ราคาชิ้นละ 10 บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีกลิ่นหอมด้วยนะ 10 บาทค่ะ บอลกระต่ายสีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นบอลกลมๆตรงนี้แล้วก็มีหูกระต่ายนะ ผิวก็จะเป็นผิวมุกนะคะ อันนี้เนื้อจะแบบนิ่มๆนะคะ slow ด้วยนะคะ ราคาชิ้นละ 10 บาท กระต่ายใส่มงกุฎนะคะ ก็อันนี้จะเป็นสีชมพูค่ะ ไอติมนะคะ มีเป็นไอติมโคนสีส้มอันนี้นะคะ แล้วก็เป็นท็อปปิ้ง แล้วก็มีเป็นไอติมแท่ง dip นะคะ อันนี้จะมี2สีให้เลือกค่ะ เบคอนนะคะ เด็กผู้หญิง LQL ไซส์เล็กนะ แมวยูนิคอร์นนะคะ ก็ตัวนี้จะมี2สีให้เลือกค่ะ จะเป็นสีส้มแล้วก็สีเหลืองนะคะ ไซส์ตัวนี้จะเป็นไซส์กลางนะคะ จะเป็นแบบตัวกลมๆเต็มมือเลยนะ นิ่มนะคะ เนื้อแบบนิ่มมากๆ แล้วก็ slow ค่ะ อันนี้เนื้อเนียนมากนะคะ เนื้อดีนะ ราคาชิ้นละ 10 บาทนะคะ จะเป็นแมวยูนิคอร์นลายน่ารักมากๆค่ะ โดเรมอนนะคะ ก็จะเป็นหัวโดเรมอนแบบนี้ อันนี้เป็นสีมุกนะคะ สีจะเป็นออกน้ำเงินม่วงๆนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อนิ่มๆนะคะ แล้วก็ slow มาก ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 10 บาทค่ะ ไอติมโคนกลมนะคะ ก็อันนี้นะจะมีสีทั้งหมด4สีนะคะ มีสีเหลืองฟ้าเขียวนะคะ แล้วก็สุดท้ายอันนี้นะคะ จะเป็นสีชมพูเข้มนะ อันนี้จะเป็นไซส์กลางเกือบจัมโบ้นะคะ แล้วก็จะเป็นลายจุดๆแบบนี้ ตัวสกุชชี่ก็นุ่ม slow อันนี้ก็มาใหม่นะคะ เป็นไอติมโคนกลมค่ะ ราคาชิ้นละ 10 บาท บอลมิกกี้เมาส์นะคะ ก็อันนี้จะมี 2 แบบนะคะ จะมีเป็นแบบสีแดงแล้วก็สีชมพูอันนี้นะ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นผิวมุกนะคะ แล้วก็ตัวสกุชชี่จะนุ่มมากๆนะคะ เนื้อ soft แล้วก็ slow นะ ลายน่ารักมากๆนะคะ จะเป็นลายมิกกี้เมาส์ราคาชิ้นละ 10 บาทค่ะ บอลแมวสีฟ้านะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ เป็นฟ้าแบบพาสเทลแล้วก็ผิวมุกด้วย นิ่ม slow มากๆเหมือนกันนะคะล็อตนี้เนื้อนิ่มมากๆ 10 บาทค่ะ ตุ๊กตาหัวใจนะ อันนี้จะเป็นสีชมพูออกแดงๆหน่อยๆนะคะ ตัวสกุชชี่จะเป็นเนื้อแบบหนึบๆแล้วก็นิ่มนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อเหมือนเนื้อใหม่นะคะ เป็นนิ่มๆนะ แล้วก็ slow นะคะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละ 10 บาท ตัวนี้จะเป็นไซส์กลางนะคะ ไซส์ medium ค่ะ คัพเค้กสายไหมสีสายรุ้งนะคะ อันนี้สีสวยมากนะคะ เป็นสีแบบสายรุ้งแบบนี้เลย แล้วก็เนื้อนะคะ เนื้อจะเป็นเหมือนแบบนุ่มๆนะคะ เนื้อ soft มันสายไหมประมาณนี้นะคะ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละ 10 บาทเหมือนกันค่ะ แมวนะคะอันนี้จะมี 2 สีนะคะ จะเป็นแมวสีเทาแล้วก็เป็นแมวสีส้ม อันนี้จะเป็นหน้าตาตามนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่นะไซส์ตัวนี้จะเป็นไซส์กลางนะคะ ไซส์ medium ค่ะ ตัวสกุชชี่ก็นุ่มนะคะ เนื้อ soft แล้วก็ slow นะคะ ลายน่ารักด้วยเป็นรูปน้องแมวนะคะ ราคาชิ้นละ 10 บาทค่ะ กระต่ายขนปุยนะคะ อันนี้มี 2 สีเหมือนกันนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ ตรงผิวนะคะจะเป็นเหมือนทำเป็นรูปขนปุยๆกลมๆแบบนี้น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็เนื้อสกุชชี่ soft นะคะ แล้วก็ slow นะ นุ่ม slow ค่ะ ราคาชิ้นละ 10 บาทเท่านั้นนะ เนื้อดีมากๆตัวนี้ โดเรมอนนะคะ ก็อันนี้จะมีเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็สีแดงนะ ไซส์ตัวนี้นะคะ ไซส์จัมโบ้ไซส์ใหญ่ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ ผิวเนียนมากๆนะคะ ราคาชิ้นละ 10 บาทค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นสกุชชี่ราคาชิ้นละ 20 บาทนะคะ ก็ตั้งแต่ราคาชิ้นละ 20 บาทขึ้นไปนะ แล้วเรามีแพ็กเกจให้ทุกชิ้นนะคะ แบบแรกนะคะเป็นม้ายูนิคอร์นอันนี้นะ มีทั้งหมด4สีให้เลือกนะคะ ก็ล็อตนี้มาครบเลยมีสีอันนี้เป็นเหมือนกาแล็กซี่สายรุ้งนะคะ อันนี้ก็เป็นสายรุ้งแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นตรงนี้เป็นตัวผีเสื้อนะคะ แต่ว่าจะมี2สีเป็นสีโทนส้ม แล้วก็โทนม่วงชมพูนะคะ ราคาชิ้นละ 20 บาทนะ ตัวนี้เนื้อดีมากๆนะคะ เนื้อจะเป็นแบบนุ่มๆ แล้วก็ slow มากนี่นะคะ ความ slow แล้วลายสวยน่ารักมากๆนะคะ มีแพ็กเกจด้วยนะ ราคาชิ้นละ 20 บาทเท่านั้นนะคะ แนะนำนะ เป็นไม้ยูนิคอร์นค่ะ ตุ๊กตาผลไม้นะคะ ก็ตัวนี้จะมีทั้งหมด4ลายให้เลือกนะคะ มีเป็นแตงโมมะเขือเทศส้มนะคะ แล้วก็เลมอนค่ะ อันนี้นะคะก็มีแพ็กเกจเหมือนกันนะ แล้วก็นุ่ม slow มากๆนี่นะคะ slow มาก ความ slow นะ แล้วก็เหมือนผลไม้จริงมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนแบบเลมอนจริงๆเลย มีใบไม้อยู่ด้านบนด้วยนะคะ ราคาชิ้นละ 20 บาท มีแพ็กเกจค่ะ ไซส์จัมโบ้นะคะ อันนี้ ต่อมานะคะก็จะเป็นแบบผลไม้ครึ่งซี่อันนี้นะคะ ก็ตัวนี้จะมีหลายลายเลย เดี๋ยวเราจะให้ดูแต่ละลายนะคะ ใครสนใจลายไหนนะคะ แคปภาพได้เลยนะ ลายแรกนะคะก็เป็นอันนี้เป็นลายสาลี่นะคะ อย่างต่อมาอันนี้เป็นลายเมลอนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแอปเปิลนะคะ ต่อมาเป็นทับทิมนะคะ มังคุด มะเขือเทศ พีชนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นครึ่งซี่แบบนี้เป็นทรงครึ่งวงกลมนะคะ ด้านหน้า อันนี้ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเหมือนบันนะคะ คล้ายๆบันเลย เนื้อดีด้วยนะ นุ่ม slow แล้วก็มีแพ็กเกจนะคะ ราคาชิ้นละ 20 บาทค่ะ นางเงือกนะคะ เป็นผมสีม่วง อันนี้นิ่มมากๆนะคะ แล้วก็มีแพ็กเกจเหมือนกันนะ 20 บาท หอยสีเหลืองนะคะ อันนี้ก็มีแพ็กเกจแล้วก็ไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้ค่ะ ราคาชิ้นละ 20 บาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบราคาชิ้นละ 35 บาท 3 ชิ้น 100 ก็มีแพ็กเกจเหมือนกันนะคะ อันนี้ 3 ชิ้น 100 สามารถซื้อคละแบบกันได้นะคะ แบบแรกนะคะจะเป็นไม้ยูนิคอร์นนะคะ มีทั้งหมด 3 ลายตามนี้เลยนะคะ ใครสนใจสีไหนลายไหนนะคะ แคปภาพได้เลยนะ ไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนื้อ soft นะคะ สีสวยมากๆนะคะ ราคาชิ้นละ 35 บาท 3 ชิ้น 100 นะ ลิงตาหัวใจ ลีลาคุมะแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เด็กผู้หญิง LQL Jumbo นะคะ จะเป็นใส่ชุดสีทองแบบนี้นะ ไซส์ตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่เลยนะคะ ไซส์ใหญ่กว่ามือด้วยนะคะ แพนกวินสีดำนะคะ ก็ตัวนี้ไซส์ใหญ่เหมือนกัน ไซส์ใหญ่กว่ามือนะคะ เนื้อดีมาก อันนี้เนื้อนิ่มนะคะ แล้วก็ slow มากๆนะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นสีดำค่ะ 35 บาท 3 ชิ้น 100 นะคะ แกะอัลปาก้านะคะ ก็อันนี้เป็นแกะอัลปาก้าไซส์ big jumbo เลยนะคะ ไซส์ใหญ่มากๆนะ มีสีชมพูกาแล็กซี่นะคะ แล้วก็นี้จะเป็นสีสายรุ้งค่ะ ไซส์ใหญ่มาก เป็นไซส์ big jumbo นะ ตัว squishy นะคะ นุ่ม slow แล้วก็จะทำเป็นเหมือนขนปุยๆของแกะอัลปาก้าด้วยนะคะ ลายอันนี้น่ารักมากๆ ไซส์ใหญ่มากนะคะ 35 บาท 3 ชิ้น 100 มีแพ็กเกจนะคะ อันนี้คุ้มมากนะ เค้กกุหลาบนะคะ อันนี้ลายสวยมาก เป็นลายกุหลาบ แล้วก็ทำเป็นรูปเค้กอันนี้นะคะ กลิ่นจะมีกลิ่นหอมเป็นกลิ่นเหมือนเนยของเค้กด้วยนะ นุ่มนะคะ แล้วก็ slow ค่ะ กลิ่นหอมมาก ราคาชิ้นละ 35 บาท 3 ชิ้น 100 นะคะ มีแพ็กเกจเหมือนกันนะ เค้กยูนิคอร์นคนไอติมนะคะ ก็จะมีเป็นสีชมพู แล้วก็จะเป็นสีฟ้าตัวนี้นะ ไซส์ big jumbo เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีแพ็กเกจค่ะ นิ่มแล้วก็สโลว์นะคะ 35 บาท 3 ชิ้น 100 ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบสกุชชี่ล็อตใหม่นะ ใครสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ สามารถแคปภาพจากวิดีโอมาสอบถามสั่งซื้อได้ทางไลน์เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็น ID line นะ ก็มีสีลายให้เลือกนะคะสำหรับใครนะที่ไม่สะดวกทางไลน์นะคะ ทักมาได้นะที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ เดี๋ยวเพจ Facebook เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้นะ อันนี้ก็จะสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากติดตามรูปสินค้าคร่าวๆนะคะ เข้าไปติดตามได้ที่ IG:y.squishy ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบช่องทางการติดต่อ ใครมองเห็นแบบนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะ คลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ